ใหญ่นะครับอาจจะนำพระเข้ามาประกวดนะครับรายการละเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนะครับถือว่าถูกมากนะครับแล้วสิ่งที่ได้คุณได้มากกว่าสิ่งที่คุณเสียมาหนึ่งคุณจะได้ความน่าเชื่อถือว่าชมรมแต่ละชมรมนั้นมีจุดยืนจุดแข็งของตัวเองนะครับจุดแข็งของผมก็คือผมสร้างพระใหญ่แล้วทุกคนได้มาส่งพระได้ทั้งพระได้ทั้งบุญนะครับนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ไปโดยอัตโนมัตินอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการได้ใจได้เพื่อนใหม่แล้วก็พูดง่ายอะไรอะไรมันดีไปหมดนะครับ
พี่ใหญ่ครับ พระร่วงหลังหลังปืนเนี่ยเขาเปิดกันเป็นแสนเป็นล้าน
ถ้าเป็นสมาคมใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล่นกันองค์หนึ่งเนี่ยสิบล้าน
อ่า
นะแต่เราไม่ต้องไปมองสิบล้านอ่ะเอาแค่สามพันเนี่ยหันขายได้ก่อนเถอะนะ
พอพอพอเปิดถูกมันก็มีปัญหาว่าเฮ้ยสามพันมันจะมันจะเก๊เปล่าอ่ะ
อ่าเยอะเกินไปก็บอกเก๊
อ่า
นะถูกเกินไปก็บอกเก๊
อ่า
งั้นก็เช่าแบบที่คุณสบายใจแล้วกัน
อ่า
ถ้าคุณคิดว่ามีเงินสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านอ่ะคุณซื้อเซียนใหญ่ไปเลยนะ
ครับ
ครับไม่ต้องมาซื้อผมซื้อผมผมมีได้ไหมดีสวยสุดได้แค่นี้
อ่า
เพราะพระของเราอยู่ในกรุจริงๆนะครับมีที่มาที่ชัดเจนตรวจสอบได้ตัวทางหลักวิทยาศาสตร์ทางนั้นปัจจุบันนะครับวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์ได้นะครับเขาสามารถดูว่าแร่แปรธาตุนั้นอยู่ในองค์พระเนี่ยนะครับเราดูด้วยตาเปล่าทำไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
เราจะต้องใช้วิธีการตรวจนะครับคล้ายๆกับเครื่องตรวจโลหะนะครับเพราะว่าพระที่เป็นโลหะหรือเป็นเนื้อผงจะต้องมีนะครับแร่แปรธาตุพวกนี้อยู่แล้วจะต้องตรวจเจอเมื่อตรวจไม่เจอนั่นแสดงว่ามีการก๊อปปี้เกิดขึ้นนะครับอาจจะเก๊ไม่แท้ไม่ทันไม่ถึงนะครับพระชุดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วผมมีเยอะนะวันนี้ผมแค่แกะมาแค่กล่องเดียวนะครับจริงๆแล้วผมมีหกกล่องหกกล่องเนี่ยหกกล่องเท่ากับว่าสิบสองกล่องเล็กย่อยๆนะครับคือถ้าวางกันจริงนะโต๊ะนี้แอนเลยแหละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างน้อยเนี่ย
ครับผม
สี่พันองค์ที่ผมมีนะครับแต่ผมไม่เคยออกให้ใครเท่านั้นเองนะครับยกเว้นแต่ทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญอย่างยกตัวอย่างโปรเจกต์นี้นะครับเป็นการร่วมระดมทุนสร้างพระใหญ่อันเนี้ยใครที่มีจิตศรัทธาเนี่ยเราก็จะมีพระร่วงหลังหลังปืนนะครับพิมพ์สุโขทัยนะครับต้องบอกว่าสุโขทัยเป็นเมืองพี่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเล่นหาพระเนี่ยนะครับหนึ่งต้องรู้ประวัติสองเนื้อหาต้องได้รายละเอียดต้องมีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พระสนิมแดงจะต้องไม่เป็นสีทาจะต้องเกิดขึ้นเองแล้วสังเกตง่ายๆถ้าดูจากหลังจอผมเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนสูงๆต่ำๆเป็นผดถ้าสังเกตดีๆนะเพราะพวกเนี้ยมันจะเหมือนคราบสนิมนะครับมันจะเกิดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็จะเดินกระจายไปทั่วนึกภาพนะครับพระพระเนี่ยจะไม่เหมือนกับพวกสนิมสนิมจะเดินจาก เนื้อขาวกลายเป็นเนื้อแดงแล้วถึงจะการกัดกร่อนแต่สนิมแดงที่ผมพูดถึงนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับแต่ด้วยมีสังขวานอนอยู่ในองค์พระอาจจะมีพวกตะปูโบสถ์นะ ที่เขาเล่นหากันนะนะมีพวก